เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะวันนี้ ปกติจะเป็นรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ซึ่งออกรายการทาง Boonniyom TV มาเป็นเวลานานมากแล้วนะ โดยเฉพาะวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย นะ ทีนี้วันนี้เรามานะพบกับรายการในรูปแบบใหม่นะเป็นรายการธรรมะประกอบภาพนะซึ่งเพิ่งเริ่มมาได้ สองสาม ครั้งแล้ว ปรากฏว่าเอ๊ะชักเริ่ม นะ มีผู้ชมมากขึ้นนะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะลองเช็คเสียงจากผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามีผู้ชม คอมเมนต์มาหรือโทรศัพท์เข้ามาว่าอยากจะให้จัดรายการนี้ทุกวัน นะเราก็จะ มาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะในเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย นะ ลองเมื่อวานนี้ก็มาสายเข้ามาตอนใกล้จะจบรายการเนี่ย หลายสายเลยทีเดียวนะ เขาบอกว่าติชมมาบอกว่าดีมากรายการเป็นรายการที่นะได้ประโยชน์ได้สาระดี ก็เลยมาคิดๆกันดูว่าเอ๊ะเราจะจัดกัน ต่อเนื่องไปเลยไหม ถ้าจะให้ออก Boonniyom TV เนี่ยมันมีรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่อยู่แล้วคือวันพุธพฤหัสศุกร์นะอันนี้เราก็เอามาเข้ารายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ไปเลย นะส่วนรายการ ที่ไม่ได้เข้าในรายการของทาง Boonniyom TV ก็ นะจะเป็นรายการที่จะออกทาง TikTok นะทาง TikTok Boonniyom TV นะ ก็ ก็คิดว่าลองติดตามดูทาง TikTok นะ ซึ่ง เป็นเป็นรายการที่ฟังกันได้ทั่วไป นะ ก็ยังไงโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด นะหรืออีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูน ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด นะโทรมาที่สองเบอร์เนี่ยว่า นะอยากให้จัดทุกวันเลยหรือ ยังไงก็ แจ้งผลกันมานะเสนอแนะกันมา เราจะได้จัดได้ถูก ถ้าเสียงน้อยหรือไม่มีใครโทรมาเลยเราก็คงจัดกันแค่วัน พุธพฤหัสศุกร์ นะเอาตามนั้นนะยังไงท่านผู้ฟังก็ลอง นะเสนอกันมาดูนะ อ่ะวันนี้เรามาเพิ่มมาพบกับ รายการธรรมะประกอบภาพภาพแรกกันก่อน นะ ภาพแรกนี้เป็นภาพที่ เอ่อวาดไว้ตามตั้งปีหกเจ็ดนะนะเป็นภาพดอกชบา มีข้อความเขียนไว้ว่า เหตุที่กุศลธรรม ไม่เจริญก็เพราะหนึ่งขาดการบำเพ็ญนะแน่นอนเลยคนเราถ้าลองไม่ไม่บำเพ็ญไม่ลดละกิเลสกุศลธรรมไม่เจริญแน่ นะเมื่อกุศลธรรมไม่เจริญอกุศลธรรมก็จะเข้ามาแทนเลย นะมันจะเกิดอกุศลธรรมเข้ามานะ จิตใจมันก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำเนี่ย นะ ถ้าปล่อยมันก็ไหลไปตามกระแส ถ้าทวนกระแสมันก็ฝืนมันก็ไปหาจุดหมายได้ใช่ไหม นะเพราะนั้นเหตุที่กุศลธรรมไม่เจริญก็เพราะหนึ่งขาดการบำเพ็ญ นะ สองขาดการทบทวนเทียบเคียง คือมันต้องหมั่นทบทวนดู การทบทวนเทียบเคียงเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดปิตินะ ว่าเออมัน ไอจิตใจหรือว่าเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะ แต่ก่อนนี้โอ้หลงติดอบายมุขมอมเมามัวเมาเสียเวลาเวลาไร้สาระอะไรต่ออะไรนะ พอมาเทียบเคียงกันเดี๋ยวนี้แล้วโอ้โห เรามาไกลแล้วนะ ไกลกว่าที่จะถอยละนะแต่ก่อนนี้นะ ไร้สาระ นะ คนละคนกันเลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นทบทวนเทียบเคียง มันจะทำให้เราเกิดปีติ นะจะทำให้นะ อ่า ถ้ามันทบทวนเทียบเคียงแล้วเนี่ยจะเกิดปิติแต่ถ้าไม่ทบทวนไม่เทียบเทียบเคียงแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดปิติและจะทำให้ท้อนะเขาก็เบื่อเหงาเศร้าเซ็ง ในที่สุด นะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นทบทวนเทียบเคียงนะ สม่ำเสมอ อ่ะเรามาดูภาพต่อไป นะ อะไรคืออาวุธที่ดีที่สุดท่านผู้ฟัง นะเราตอบสินะ อาวุธที่ดีที่สุดคือปัญญา นะ ปัญญานี่คืออาวุธที่ดีที่สุด เพราะความคิดเนี่ยมันทำให้เราได้ ชนะ นะ มันเป็นอาวุธที่ทำให้ชนะข้าศึกได้สารพัดเลยแหละ นะคนที่มีปัญญาก็คือคนที่เฉลียวฉลาด เอาชนะอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆได้นะ เพราะฉะนั้นอาวุธที่ดีที่สุด คือปัญญานะ อ่ะเรามาดูภาพต่อไป อะไรคือดาบที่คมที่สุด นะ ดาบที่คมที่สุดคือวาจา นะกล่าวด้วยความโกรธ คือดาบที่คมที่สุด ใครเคยดูสามก๊กบ้างอะ ขงเบ้งเนี่ยสามารถ ทำให้คนนี้อาเจียนจนเสียชีวิตเลยอะนะ ด้วยคำพูดไม่ได้ใช้อาวุธเลย นะขงเบ้งว่าซะจนกระทั่ง ผู้เฒ่า นะ ตกม้า อาเจียนเป็นเลือดตายนะ กับพื้นเลยอะนะโดยใช้คารมคำพูดนะ คำพูดนี่ฆ่าคนได้เลยอะนะเพราะฉะนั้น คำพูดหรือคำกล่าว คือดาบที่คมที่สุดนะ อ่ะมาดูภาพต่อไป อะไรที่สามารถทำลายมิตรภาพ นะ สิ่งที่จะทำลายมิตรภาพได้คือ ความริษยา นะ ความเห็นแก่ตัว นะ คนที่เอาแต่เห็นแก่ตัว ริษยาคนอื่นเขา อิจฉากับริษยานี่ต่างกันนะ นะอิจฉาอาจจะเป็นเรื่องดีอิจฉาวจรนะความปรารถนาแต่ริษยานี่คือไม่อยากเห็นใคร ดีกว่าตัวเขาเรียกริษยานะ ความริษยาความเห็นแก่ตัว มันจะทำลายมิตรภาพ นะ เอามาดูภาพต่อไป อะไรหนอเป็นภัยใหญ่ของเขา นะ ภัยที่ใหญ่ของคนเราก็คือความทุกข์ ความทุกข์เนี่ยเป็นภัยที่ใหญ่ของเขานะ แน่นอน ไม่มีใครอยากจะทุกข์อ่ะนะอยากจะพ้นทุกข์นะเพราะฉะนั้น ความทุกข์จึงเป็นภัยใหญ่ของทุกคนเลยแหละนะ แต่อย่างว่าคนเราเกิดมาก็ มันก็มีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนะ อ้ามาดูภาพต่อไป เมื่อกี้บอกความทุกข์ทีนี้ความสุขล่ะ ความสุขที่มีความสุขที่สุดในโลกคืออะไร ช่างหัวมัน เออช่างหัวมันนะเหมือนกับปลงซะเออช่างหัวมันเถอะ นะ อย่าไปอะไรกับมันมากเลยนะ ก็ทำให้เรา เขาเรียกอะไรปล่อยวางได้ดีเหมือนกันนะ ต้องรู้จักปล่อยวาง สงสัยลูกช้างกับคุยกับแม่ช้างมั้งเนี่ย <laughs> นะ อ้าวภาพต่อไปนะ มีสามสิ่งที่ซ่อนความมืดไม่ได้อะไรที่มันซ่อนความมืดไม่ได้ นะ พระอาทิตย์ใช่ไหมเพราะพระอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเอง พระจันทร์ พระจันทร์แม้จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองแต่ก็ได้รับแสงจากพระอาทิตย์สะท้อนมายังโลกนะ แล้วก็ความจริงนะ ความจริงก็คือความที่มัน อยู่ที่ไหนมันก็เป็นความจริงนะ มันจะซ่อนที่ไหนก็ไม่ได้แม้แต่ความมืดก็ซ่อนไว้ไม่ได้นะนี่คือสัจธรรม อ่ะมาดูภาพต่อไป อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะ ชมรายการนี้หรือว่าเพิ่งมาชมก็ตาม อย่าลืมโทรเข้ามาแจ้งผลการรับฟังแล้วก็ เสนอมาด้วยว่า อยากจะชมทุกวัน นะหรือว่า จะชมเฉพาะวันพุธพฤหัสศุกร์ อะไรยังไงก็นะแจ้งผลการรับฟังกันมา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ดังเบอร์ที่ขึ้นที่จอทีวีนะ อีกเบอร์ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด นะ ช่วงนี้วันถ้าเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย จะออก Boonniyom TV ด้วยนะ พุธพฤหัสศุกร์สามวัน นะแต่ทีนี้ถ้าท่านผู้ชม แจ้งผลการรับฟังมาหรือว่าโทรมา เราก็จะจัดเพิ่มอีกนะทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเลยนะให้ครบเลยทั้งอาทิตย์ นะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับท่านผู้ฟังจะแจ้งกันมาวันนี้แหละนะ อ่ะเรามาดูภาพต่อไป ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราคือ นะ อะไรคือความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะ ความอวดดี อวดดี อวดดีทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีอะไรนะนี่เราทำให้เราล้มเหลวได้ในที่สุด นะ สิ่งที่แสนสาหัสที่สุดในชีวิตของเราคืออะไร นะ ความอิจฉาริษยานะ เป็นสิ่งที่ทำให้ มันทุกข์แสนสาหัสเลยนะ ไปอิจฉาริษยาเขาไม่ได้เรื่องอะไรไม่ได้ดิบได้ดีอะไร เขาดีก็น่าจะเออส่งเสริมสนับสนุน นะอนุโมทนาด้วยยินดีด้วยเออจะดีมีประโยชน์สักกว่า ไปอิจฉาริษยาทั้งที่ตัวเองทำไม่ได้นะ มันก็ ทุกข์เปล่าๆอ่ามาดูภาพต่อไป นะ ใครว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม <laughs> นะ สาวน้อยนี่เขาบ่นกันมานะ ใครว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ตอนเกิด ก็ไม่มีอะไรติดมือมา ตอนตายก็ไม่ได้มีอะไรติดมือไป จริงไหม นะแล้วยุติธรรมไหมล่ะ <laughs> ยุติธรรมอยู่แล้วใช่ไหม ใครจะว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมยุติธรรมยุติธรรมที่สุดเลยเกิดมาก็ไม่มีอะไรติดมือมา ตายไปก็ไม่มีอะไรติดมือไป เนาะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ คือสัจธรรมของชีวิต เขาบอกว่าคนเราตายไปเนี่ย นะ มันมีสองอย่าง นะคือหนึ่งตายไปแล้วได้ดี นะอีกแบบนึงคือตายไปซักก็ดี <laughs> เอาแบบไหน นะ ตายไปแล้วให้คนบอกว่าเออตายไปซักก็ดี <laughs> หรือตายไปแล้วได้ดี อ่าตายไปแล้วได้ดีดีกว่าเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นอย่าไปให้คนเขากลว่า ตายไปซักก็ดีมันหมดราคาหมดค่า ของความเป็นคนเลย สิ่งที่น่าสรรเสริญที่สุดในชีวิตของเราคือ ความอุตสาหะวิริยะ นะ คนเราถ้า มีความอุตสาหะวิริยะเนี่ย แม้จะจนยากเข็นใจยังไงมันก็ยังมีอยู่มีกินนะ เพราะเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะขอให้ขยัน เห็นภาพนี้แล้วมานึกถึงชนบทเราเป็นคนต่างจังหวัดคนชนบทนะ จะเห็นภาพนี้บ่อยนะเวลาไปที่ ท้องทุ่งท้องนานะเห็นชาวไร่ชาวนานะ แบกไถไล่วัวไล่ควายกลับบ้านยาม ยามเย็นยามตะวันตกดินอะไรประมาณนั้นนะ ดูแล้วก็เออ มันเป็นชีวิตของไทยๆเราดีมากนะเดี๋ยวนี้หาไม่เจอแล้วไม่มีแล้ว วัวควายไปทำลูกชิ้นหมดหายาก หาดูยากนะ ชีวิต สังคมมันเปลี่ยนไป อ่าภาพต่อไป สันติภาพที่เกิดขึ้นเร็ว นะ สันติภาพที่เกิดขึ้นเร็ว ที่สุดในโลกก็คือการให้อภัยใช่ไหม คนเราถ้าเราให้อภัยกันได้นะ มันไม่เกิดลบราฆ่าฟันกันหรอกนะ ไม่เกิดทุบตีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะ แต่ถ้าไม่ให้อภัยกันแล้ว เรื่องนิดเรื่องหน่อยมันก็ มันก็เป็นเรื่องนะ ทะเลาะเบาะแว้งนะทุบตีฆ่าฟัน อะไรต่ออะไรนะ มัน มันเป็นอย่างนี้แหละ มนุษย์นะ ซึ่งมนุษย์จะให้อภัยคือก็บอกว่าการให้เนี่ยสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง ให้ทานให้วัตถุทานนะ ให้วัตถุทานนี่มันง่ายให้ของให้อะไรอย่างเงี้ย สูงขึ้นมากว่าวัตถุทานคือให้อภัย อภัยทาน นะ วัตถุทานอภัยทาน ถ้าสูงกว่าอภัยทานคือให้ธรรมะเป็นทานนะธรรมะทานนะ ใช่ไหมนั่นคือการให้ที่สูงที่สุด เพราะมันช่วยให้คนพ้นทุกข์ได้ให้คนเกิดปัญญา นะ มันจึงสูงสุดนะการให้ธรรมะเป็นทานนี้ นะเป็นการให้ที่สูงสุดนะ อ่าทีนี้มาเปรียบเทียบระหว่าง โลกียะกับโลกุตระดูนะ อ่าภาพนี้สวยนะ มีนกเกาะอยู่บนกอตอไม้ <laughs> นะ โลกียะเนี่ยคือ อ่า เป็นความสุขที่ สมอยาก นะ คืออยากขึ้นมาก็หามาให้มันเสพหามาให้ตัวเองเสพมันไม่จบหรอกนะพอได้เสพเสพสมอยากมันก็ดูมันหายอยากเดี๋ยวมันก็อยากอีกอยากอีกก็ไปหามาอีก มันจึงไม่จบนะเอามาให้แค่สมอยาก นะโลกียะมันเป็นอย่างนั้นน่ะนะเขาเรียกสุขสมอยากนะเอามาให้ได้หายอยาก นะอยากสูบบุหรี่หาบุหรี่มาให้สูบเออมันก็เออหายอยากไปพัก แต่เดี๋ยวมันก็อยากอีก นะอยากอีกทุกอีก ไม่จบนะแต่ถ้าโลกุตระแล้วคือต้องสุขสิ้นอยากนะคือไม่อยากอีกเลย จบไปเลยนะอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าคนในโลกของโลกุตระ นะก็เปรียบเทียบไว้ดีนะโลกียะนี่คือสุขสมอยาก ส่วนโลกุตระนี่คือสุขสิ้นอยากนะท่านผู้ชมก็เลือกเอา จะเป็นคนแบบไหน คนแบบโลกียะหรือคนแบบโลกุตระนะ อ่ะเรามาดูภาพต่อไป นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างโลกียะ กับโลกุตระอีกแบบหนึ่งนะคือ เขาบอกโลกียะเนี่ย จะเป็นชีวิตที่ถูกหลอกทั้งสิ้นเลย เกิดมานี่ถูกหลอกมาตั้งแต่เกิดเลยอ่ะยันตายเลยนะถ้าเรายังไม่บรรลุธรรมยังไม่รู้สัจธรรมเนี่ยจะเป็นชีวิตที่ถูกหลอกหลอกว่าไอ้นั่นสวยไอ้นี่งามไอ้นั่นอร่อย ไอ้นี่ไม่อร่อยอย่างเงี้ย นี่คือโลกของโลกียะ ส่วนโลกของโลกุตระคือเป็นชีวิตที่ไม่ถูกหลอก นะ ไม่มีอะไรมาหลอกได้แล้วเพราะเราเข้าใจ ในสัจธรรมของชีวิต อะไรมันอร่อยมันก็แค่เปรี้ยวหวานมันเค็มนะเข้าใจใน สัจธรรมของชีวิตมันก็ไม่ไปติดยึด โหยหา ดิ้นรนนะเพื่อที่จะให้ได้มาเสพอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น โลกียะมันจึงจะมีแต่ความเร่าร้อนนะ นะ ส่วนโลกุตระมันจะเป็นความเย็นความสงบนะ ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรมาบำรุงเบลอตัวเองอะไรมากมายนัก นะนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง โลกิยะกับโลกุตระ ใครดูหรือฟัง เรื่องนี้แล้วก็ลองคิดดูว่าเราจะเป็นคน โลกิยะตลอดไปหรืออยากจะเปลี่ยน มาเป็นชาวโลกุตระบ้างก็ มาศึกษานะ ศึกษาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกันไปนะ อ่ะมาดูภาพต่อไป คนเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะเนี่ย เป็นเพราะ ความศรัทธา นะศรัทธาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะอยู่ปฏิบัติธรรมไปได้ตลอดหรือไม่นะขึ้นอยู่กับศรัทธา นะ ศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาสักอย่างหนึ่ง มันไม่มีกำลังที่จะ ศึกษาปฏิบัติธรรมนะนะเขาจะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ นะ แล้วก็หลุดล่วงไปในที่สุด เพราะฉะนั้นศรัทธาศรัทธามันมีศรัทธาแบบ แบบเชื่อ เชื่อแบบงมงายนะเชื่อด้วยปัญญาเชื่อด้วยเหตุด้วยผล อะไรศรัทธามีหลายอย่างนะเดี๋ยวว่างๆจะมา อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างโลกียะกับโลกุตระนะ โลกียะนี่จะจมอยู่กับกิเลส นะ ไม่รู้จักกิเลส ถูกกิเลสมันปั่นหัว เพราะว่ามันตกเป็นทาสของกิเลสละนะโลกียะเป็นงั้น ส่วนโลกุตระเนี่ย จะอ่านกิเลสเป็นแยกกิเลสเป็น มันก็เลยฆ่ากิเลสได้ นะกิเลสก็เลยไม่มาปั่นหัวคนนะเหมือนอย่างพวกโลกียะ โลกียะนี่จมกับกิเลสไม่รู้กิเลสแล้วถูกปั่นหัวไปอยู่ตลอดเกิดไปยันตายเลยนะนะเพราะฉะนั้น เป็นชาวโลกียะเนี่ยมัน มันทุกข์ทั้งชาตินะ แต่คนโลกุตระเนี่ยมัน เริ่มอ่านกิเลสเป็น แยกกิเลสเป็น ในที่สุดก็ฆ่ากิเลสเป็นหรือฆ่ากิเลสได้ ก็จะพ้นทุกข์ได้ในที่สุด นะ อ่าใกล้เวลาแล้วมั้งเนาะ นะอีกห้านาทีเอาอีกภาพหนึ่งเอาอีกภาพ นะ นี่ก็ตะบองเพชรเหมือนกัน <laughs> โลกียะนี่คืออารมณ์ของคนโลกียะเนี่ย ยากจะควบคุมจริงไหมท่านผู้ชม ควบคุมยาก สามนาทีสี่อารมณ์ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเดี๋ยวอารมณ์อย่างนั้นเดี๋ยวอารมณ์อย่างนี้นะเป็นไปอย่างนั้นน่ะ นะปุถุชน ส่วนโลกุตระเนี่ย อารมณ์ของคนโลกุตระเนี่ย จะรู้จักฝึกการควบคุมอารมณ์อยู่เสมอ นะจิตใจจะไม่ร้อนรุ่มนะ ไม่ร้อนรุ่ม ไม่วุ่นวาย สบาย มีความสุขนะเพราะฉะนั้นจะเลือกเอา จะเป็นชาวโลกียะที่มีแต่อารมณ์ นะที่ยากจะควบคุม หรือจะเป็นชาวโลกุตระ นะที่มีอารมณ์ นะที่มีการฝึกควบคุมอยู่เสมอ จิตใจก็จะไม่ร้อนรุ่มนะ เอาละวันนี้ก็ขอจบ นะสำหรับธรรมะประกอบภาพ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ต่อไปนี้ก็จะให้ท่านผู้ชม โทรเข้ามาแจ้งผลการรับฟังหรือว่า จะซักถามพูดคุย นะร่วมรายการกับเราก็ได้นะ ก็จะออกรายการสดๆทาง ตอนนี้ยังอยู่ใน Boonniyom TV อยู่ นะต่อไปแล้วก็ออกทาง TikTok ทางอะไรก็ ว่ากันไป โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด มีไหมใคร จะร่วมรายการกับเราก็โทรเข้ามาเลย ถ้ายังไม่มีก็อ้าว ต่อภาพต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีท่านผู้ชม โทรเข้ามาเนาะ เอาลองลองชมภาพต่อไปกันดู ยังพอได้อยู่ไหม อ่านี่เป็นข้อแตกต่างระหว่างโลกียะกับโลกุตระเนาะ นะ โลกียะเนี่ยคือสังสารวัฏ นะ สังสารวัฏของชาวโลกียะนี่คือยาวนาน นะ ยาวนานไม่สิ้นสุด นะ ยาวมากเลยสังสารวัฏของชาวโลกียะเนี่ย ส่วนสังสารวัฏของชาวโลกุตระนี่จะสั้น นะ จะสิ้นภพจบชาติได้เร็วนะอาจจะเป็นในชาตินี้เลยก็ได้นะถ้าเราบำเพ็ญได้ ได้ถูกทิศถูกทางนะ ได้สัมมาทิฏฐิ นะ แล้วก็ หมั่นเพียรในการบำเพ็ญนะ มันก็จะแตกต่างกันระหว่างโลกิยะกับโลกุตระนะ ชาวโลกียะเนี่ยจะจะทนได้ยาก นะ เมื่อต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบใจ หรือไม่ได้อย่างใจ นะ พวกโลกียะเนี่ยทนได้ยาก นะ ถ้าอยู่ในสิ่งที่ไม่ชอบใจหรือไม่พอใจมันจะเดือดร้อนวุ่นวายโวยวาย นะ ส่วนชาวโลกุตระเนี่ย จะสามารถอยู่กับความไม่สบาย และความไม่สุข โดยที่ใจไม่ทุกข์ นะ มันจะว่าเออ ต่างกันเนาะ อยู่กับความไม่สบายใจและความไม่สุขได้โดยใจไม่ทุกข์นะ มันจะมีทุกข์มีอะไรก็ได้แต่ใจเราไม่ทุกข์อ่ะนะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง โลกิยะกับโลกุตระ อีกภาพหนึ่งนะเป็นภาพที่นะเป็นโบราณ นะสถานนะ ไม่ใช่ที่เขาพระวิหารนะ นะนี่เจดีย์นะ ถึงจะรู้เรื่องร้อยเรื่องพันเรื่อง ก็ไม่สู้ รู้เรื่องการดับทุกข์ใช่ไหม คนเราต่อให้เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรเรียนมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้การดับทุกข์เนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไร นะ ก็อยู่ได้แค่สบายไปวันปีหนึ่งชาติหนึ่ง เคยเห็นด็อกเตอร์ความรู้ท่วมหัวแต่ไอความรู้ท่วมตัวแต่เอาหัวไม่รอดอ่ะเคยเจอไหม เคยมีเรื่องราวมาแล้วเนาะ เอาละคิดว่าคงพอสมควรละ กับเวลาวันนี้ว่างเลยเนาะยังไม่มีสายเข้ามาเลย เออไม่โทรเข้ามาบ้างเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หรือศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า หก แปด ถ้างั้นจะไม่เอาทั้งอาทิตย์แล้วนะเอาเฉพาะแค่วันพุธพฤหัสศุกร์พอ นะเพราะเราบอกไปแล้วว่าถ้ามีผู้ชมโทรมา เราก็จะจัดเต็มนะทั้งอาทิตย์เลยแต่ถ้าไม่มีผู้ชมโทรเข้ามาก็คงจะ เอาแค่วันพุธพฤหัสศุกร์ก็คงพอ นะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ้าวสาธุแหมนึกว่าไม่มีเข้ามา
ครับครับนมัสการครับท่านสมณะครับ
เป็นไง อ้าวสาธุอ้าวเป็นไงฟังรายการ
ครับอยู่อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
อ๋อจากเชียงเทรานะ
ครับ
ได้ได้ดูมากี่วันละ
ได้ดูมาสักสามสี่วันครับ
เหรอเออ เป็นไงอยากให้จัด อยากให้จัดทุกวันหรือเอาเฉพาะเสาร์พุธพฤหัสศุกร์
เอาครับในความเห็นของผมว่าพุธพฤหัสศุกร์ก็พอครับ
อืม เหรอ
ครับเพราะว่ารายการก่อนหน้าเป็นรายการปฏิบัติก่อนตัวจริงก็ก็น่าดูดีครับ
อ๋อ อืม เหรออ๋อ เอาออก Boonniyom TV เฉพาะรายการเราเนี่ยเนาะพุธพฤหัสศุกร์เนาะ
ครับ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวจะลองดูฟังสายอื่นดูถ้าไม่มีก็จะเอาพุธพฤหัสศุกร์อย่างที่โยมว่าเนี่ยนะ
ครับ
อ่าขอบใจมากขอบใจมากแค่นี้ก่อนนะ
ครับกราบนมัสการครับ
อ่าสาธุ หนึ่งสายละนะก็คงจะเอาแค่พุธพฤหัสศุกร์อะตามจากเสียงท่านผู้ชม มา ส่งข่าวมานะ ฮัลโหลจากไหนเอ่ย
จากเพชรบูรณ์ค่ะ
อ่าเพชรบูรณ์ดูรายการอยู่เนาะ
ค่ะดูรายการอยู่ค่ะ
เป็นไงบ้าง อ่า อยากให้จัดทุกวันหรือจัดแค่วันพุธพฤหัสศุกร์
โอ้ จัดทุกวันเลยค่ะ รายการนี้ดีมาก
<laughs> เหรอเอาทุกวันเลยเหรอเดี๋ยวต้องฟังฟังจากเสียงจากท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
ตอนนี้มันเท่ากันละหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> นะ
ทุกวันเลยค่ะ
ถ้ามี ถ้ามีเสียงให้จัดทุกวันก็จะลองปรึกษาทีมงานดูอีกทีนะ
ค่ะ มันเป็นรายการที่สอนดีมากค่ะ
อ้าว ใช่ มีคติธรรมอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ
อ้าวอ้าวขอบใจมากโยมแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
อ้าวสาธุเจริญธรรม
นมัสการค่ะ
อืม <laughs> เออมีมาสองสายละให้จัดทุกวันกับ วันพุธพฤหัสศุกร์พอดีหมดเวลานะ อ่าเพิ่งจะมีโทรศัพท์เข้ามา เอาอีกสักสายเอาอีกสักสายนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าว่าไงอยากให้จัดทุกวันหรือว่า จัดเฉพาะพุธพฤหัสศุกร์
อ่ายังไงก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้ามีโอกาสก็ฟังได้ทุกวัน
เหรอ อ๋อ แล้วแต่
เอาเอาทุกวันดีกว่านะคะ
<laughs> ทุกวันดีกว่านะเออ
ค่ะจากเพชรบุรีนะคะชื่อวิมลค่ะ
จากเพชรบุรีอ้าวขอบใจมากอ้าวแค่นี้ก่อนนะหมดเวลาพอดีอ้าวสาธุสาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ถึงไงก็เดี๋ยวก็ต้องคงต้องปรึกษากับทีมงานดูว่า จะยังไงดีนะเอาวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะก็ขอเจริญธรรมนะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะเจริญธรรม